คอมเมนต์นานาชาติ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เอาชนะโปแลนด์แบบสนุก สามต่อ สอง เซต ในเกมนัดที่ สี่ กลุ่ม สี่ คัดโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฟังคอมเมนต์กันดีกว่านะครับ คอมเมนต์แรก นี่เป็นเพียงการพิสูจน์ว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะดีขึ้นมากเพียงใด ยินดีด้วยสำหรับชัยชนะจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วย พวกเขาเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยมากเช่นเคย กอดจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยแลนด์ที่ยอดเยี่ยม ชัยชนะที่สวยงาม เรารักคุณจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย พวกคุณเล่นได้สุดยอดมาก ความรักจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเป็นแฟนวอลเลย์บอลโปแลนด์ และหวังว่าพวกเขาจะชนะ เรื่องนี้น่าหงุดหงิดจริงๆ แต่ก็ยินดีกับสาวไทยด้วย ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เรารู้ว่าโปแลนด์แข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็สู้เพื่อคนไทยของเรา ขอบคุณโปแลนด์สำหรับเกมที่สนุกและน่าทึ่งนี้จากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่คือประเทศไทยที่ยอดเยี่ยม คุณทำได้ยอดเยี่ยมมากจากรัสเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในประเทศไทย พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม ที่ไม่ใช้ความสูงเป็นข้ออ้าง ฉันชอบบรรยากาศที่สดใสของทีมไทย และเป็นกำลังใจให้พวกเขาจากญี่ปุ่น ขอให้ได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสนะนะนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมนี้ถ่อมตัวขนาดไหน ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเติร์ก หวังว่าไทยจะได้ไปโอลิมปิกนะ คนนี้เขาใช้ภาษาสเปนนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ภูมิใจในตัวคุณประเทศไทย นี่เป็นแมตช์ที่น่าทึ่งมาก ฉันจะคอยเชียร์คุณต่อไป ชัยโย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เพื่อให้ชาวโลกได้เห็นว่าวอลเลย์บอลไม่จำเป็นต้องตัวยักษ์ แต่ต้องวางกลยุทธ์เกมและคุณภาพของผู้เล่นมากกว่า ดีมากประเทศไทย คนนี้เขาก็ใช้ภาษาสเปนนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ว้าว คุณเอาชนะโปแลนด์ได้น่าทึ่งมาก ฉันหวังว่าประเทศของเราจะชนะอย่างน้อยหนึ่งเกม และกลับบ้านได้จากเกาหลี คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ฉันหวังว่าคุณจะได้ไปโอลิมปิกที่ปารีสจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ว้าว ขอแสดงความยินดีประเทศไทย คุณชนะโรงไฟฟ้า <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถึงแม้จะเล่นผิดพลาดก็ยังยิ้มได้ ฉันรักความสุขของพวกเขา ยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูแมตช์เต็มเมื่อคืนยังไม่พอ กลับมาชมไฮไลท์นี้อีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทีมไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ โปแลนด์ ยิ่งคุณตะโกนและโห่มากเท่าไหร่ ผู้เล่นชาวไทยก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น คุณรู้แล้วตอนนี้ ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย Queen of Asia คอมเมนต์ต่อมานะครับ สองทีมที่ผมรักต้องเข้ารอบสิ <laughs> เอาละครับ ใครมีความคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ